รีวิวโรงแรมที่พักที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ พอเดินเข้ามาแล้วก็เช็คอิน เราจองผ่าน Booking มานะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่มีอาหารเช้านะ ตรงส่วนนี้เป็นห้องน้ำ ภาพวาดไว้ ก็น่ารักดีนะคะ นี่ตรง ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาหาร เป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะเป็นสระขนาดเล็ก
อาหารค่ะ
แอดเดอะเทรน นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะ เรามาจองตรงนี้เพราะว่าตอนเช้าจะได้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ก็เดินไปขึ้นรถไฟได้ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ เดินไปได้เลยนะคะ อยู่ด้านหน้า แอดเดอะเทรน นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ได้ห้องที่เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ ก็ห้องก็กว้างดีนะคะ เหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ เป็นที่แขวนผ้า มันจะไม่มีไดร์เป่าผมให้นะคะ สำหรับคนที่เดินทางนะคะ ก็พักที่นี่ดูนะคะ แอดเดอะเทรน หน้าสถานีรถไฟเชียงใหม่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ